สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ SppWheels สาขาสุขสวัสดิ์100ครับวันนี้ผมก็มีโปร มานำเสนอสายทางตัวเตี้ย มีอยู่สามรุ่น เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างตามผมมา ดูล้อก่อนเลยนี่โอ้สุดแน่นอน นี่ RE เป็นไง งานของ EXP เลยเนี่ยตัวนี้เจ๋งอยู่แล้ว มาดูตัวที่2ดีกว่า
อันนี้ตัวขายดีใช่ไหม
ขายดีเลยอันนี้ยอดฮิตยอดฮิต
อ๋อยอดฮิตเลยนะ
อันนี้ CE ครับ ที่เขาเรียกกันสามเทพอะพี่ นี่
เรียกว่าอะไรนะ
สามเทพ
สามเทพ
แล้วก็นี่เป็นทีก้านยก ยอดฮิตเลย เราก็มาจัดโปรเป็นสายทางนะ รวมคู่กับยางแล้วโช้คเดี๋ยวผมเปิดโช้คให้ดูตอนนี้ก็บอกว่ายางมีอะไรบ้างก็มีอยู่2ตัว
อืม
มีเป็นกู๊ดไลท์2629นะครับเนี่ยตัวล่างเลย ออฟนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น ทัชโนะ275กับ305นี่ลายยางสวย
เบอร์อะไรนะ275
275กับ305ครับ
กูดไลท์เบอร์
265กับ295
โอเค แล้วล้อนี่สเปคอะไรครับ
สเปคก็มี9ครึ่ง10ครึ่ง มีทั้งหมด4 off 9ครึ่งก็มี ถ้าเป็นตัวนี้ก็เป็น15กับหลังก็เป็น10ครึ่ง18ตัวนี้ก็เหมือนกันก็มี9ครึ่ง off 28 10ครึ่ง off 30แล้วก็9ครึ่ง off 15 10ครึ่งก็เป็น off 18ข้างหลังนะครับ
อืม
ส่วนดีก็มีทั้งหมดเหมือนกัน
เอามาดูโชคมาดูโชค
มาดูโช้คดีกว่ามาอันนี้ลองทำดูโช้คครับอันนี้เป็นโช้คมีทั้งโตต้าทั้งอีซูซุ โหลดได้1 standard 12นี่เป็นไงจัมโบ้สีขาว เป็นประมาณนี้ครับแล้วอีกตัวหนึ่งเราก็เป็นโช้ค ก็ดีขึ้นไปอีกหน่อยครับเป็น monotube นี่ โหลด12เหมือนกัน standard ก็มีทั้งหน้าหลังแล้วก็มีราคาพิเศษให้กับ คนไหนถ้าสนใจก็สอบถามมาได้เลยล้อคู่ยางสายทาง นี่อย่างนี้เลย กับ ล้อเราสามเทพที่จะบอกไปถ้าอยากรู้ก็โทรมาผมได้ผมรอรับสายนะ อยากรู้ราคาก็สอบถามมาเยอะๆอยากขายพูดง่ายๆก็มีประมาณนี้ทั้งสายภาคถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามผมได้เลยผมก็รอรับสายทุกวันอ่ะ มีอะไรก็โทรมา โอเคครับ